กรุณาอย่าเอาความคิดตัวเองมาใส่หัวเพราะอ่านคอมเมนต์มันเพ้อเจ้อมากเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอมีลูกเป็นของตัวเองไม่เราจะทิ้งเขาผมบอกเลยไม่มีทาง มันอาจจะเป็นคุณที่คอมเมนต์น่ะแต่ไม่ใช่ผมสองคนหรือพวกผมแน่นอน
หากใครที่ติดตามหมอปลามือปราบสัมภเวสีก็จะทราบกันดีนะคะว่าหมอปลาและพี่น้ำฟ้ารับอุปการะเลี้ยงดูน้องกอย่าหรือชื่อใหม่คือน้องกันเกล้าเด็กหญิงที่โดนลูกหลงจากการที่เกตีหญิงสาวชาวพม่าคุณแม่ของน้องถูกสาดน้ำกรดที่ผ่านมาหมอปลาและพี่น้ำฟ้าดูแลน้องกันเกล้าเป็นอย่างดีเหมือนลูกแท้ๆเลยก็ว่าได้พี่น้ำฟ้าเคยพูดกับอีจัน บันเทิงนะคะว่าหากเจ็บแทนลูกสาวได้ก็ยินดีจะเจ็บแทนเพราะรู้สึกสงสารทุกครั้งที่เห็นเขาเจ็บเด็กตัวเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องมาเจอกับเรื่องแย่ๆในชีวิตที่หนักเกินกว่าเด็กคนหนึ่งจะรับไหวซึ่งน้องกันเกล้าก็สู้มากๆเห็นได้จากหลายครั้งที่หมอปลาลงคลิปตอนที่น้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่น้องก็ยังคงสู้กับความเจ็บปวดที่ต้องเจอ อย่างที่เห็นว่าหมอปลาและพี่น้ำฟ้ารักน้องกันเกล้ามากๆแต่ก็ไม่ไหวจะเจอคอมเมนต์แย่ๆทำนองว่าถ้าวันหนึ่งทั้งคู่มีลูกเป็นของตัวเองแล้วก็คงไม่รักน้องกันเกล้างานนี้หมอปลาเลยขอตอบและเคลียร์ประเด็นนี้ให้ชัดเจนไปฟังหมอปลากันค่ะ
ผมอยากจะฝากบอกนะ ที่หลายคนคอมเมนต์แบบเขาบอกว่าเดี๋ยวพอมึงมีลูกมึงมึงก็ลืม ผมกับเมียผมไม่ใช่นิสัยอย่างพวกมึงจบไหม อยากจะบอกกันนะว่าที่คอมเมนต์ว่าเฮ้ยพอเอ็งมีลูกอ่ะ เออเอ็งก็ไม่รัก ลูกเอ็งหรอก นั่นมันมึงมันไม่มันไม่มันไม่ใช่ผมกับเมียผมนะ ผมบอกนะว่ากันเกล้าคือลูกสาวผม กับเมียผมนะ เขาคือลูกผมนะ ไม่ใช่ว่าวันใดวันหนึ่งเอ่อผมสองคนมีลูกแล้วจะลืมเขาไม่มีไม่มีทางเป็นไปได้ที่ผมคิดจะมีลูกอ่ะผมต้องเอาลูกผมเนี่ย มาเลี้ยงดูแลเขา ผมไม่อยากให้เป็นภาระของใคร นี่คือการวางแผนของผม ไม่ใช่ว่าพอไม่งั้นขอโทษนะ ผมสองคนอ่ะทำลูกมานานแล้วแหละ อ๋อพอละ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  งอนงอน ฟังนะ ไม่งั้นนะผมกับเมียผมอะ เมียผมฝากไข่ไว้ตั้งนานแล้วเราทำมาตั้งนานแล้วเรายังไม่ทำเลยแต่วันนี้พอเราเริ่มมีเขาเนี่ยสิ่งที่เราตั้งใจว่าเราต้องรีบทำก็คือคุณหมอนัดปลายปี ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอมีลูกเป็นของตัวเองไม่เราจะทิ้งเขาผมบอกเลยไม่มีทาง มันอาจจะเป็นคุณที่คอมเมนต์น่ะแต่ไม่ใช่ผมสองคนหรือพวกผมแน่นอน ผมบอกแล้วว่าผมต้องมีลูกเพราะจะเอาลูกผมเนี่ยมาดูแลเขานั่นคือจุดประสงค์ผมมีแค่นี้ผมสองคนไม่เคยบ่นเลยไม่เคยบ่นเลยว่าเราเหนื่อยอย่างไรผมไม่เคยบ่นเพราะเรารักเขาเพราะสิ่งที่เราเหนื่อยเรามีความสุข นะผมไม่เคยบ่นถาม ทุกคนได้เลยอ่ะไปอยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะ คุณหมอกับพยาบาลยังยอมใจภรรยาผมเลย เพราะเราไม่มีทางทิ้งเขาแน่นอน เข้าใจไหม แบบ ไม่รู้ว่าลูกอิจฉาหรือพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนหรือเปล่าไม่รู้หรือเขาอาจจะไม่เคยมีลูกหรือเคยมีลูกแล้วก็เคยทิ้งลูกหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้า ผมเป็นอย่างพวกคุณคิดจริงนะ ผมไม่เอาภาระคนที่ก็เดือดร้อนอยู่กับผมตั้งสองร้อยกว่าชีวิตหรอก คุณคิดผิด นะผม เสียงดัง ผมอาจจะดีแค่บางคนแต่บางคนผมไม่ดีด้วย เพราะถ้าผมเป็นคนเลวจริงนะไม่มีมนุษย์คนไหนหรอก เอาใครก็ไม่รู้มาอยู่ด้วย ชีวิตก็เป็นเป็นของตัวเองเลยเวลานอนบางทีก็มีคนมาเคาะประตูก็คือคนที่มาอยู่กับผมผมไม่เคยบ่นเลย เข้าใจไหมคะ กรุณาอย่าเอาความคิดตัวเองมาใส่หัวเพราะอ่านคอมเมนต์มันเพ้อเจ้อมากเลยอ่ะซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้อ่ะ ที่ผมต้องการจะมีลูกอ่ะต้องเอาลูกผมมาดูแลพี่สาวเขาเพราะเรารู้ว่าถ้าผมสองคนไม่อยู่เนี่ย ขอโทษนะ ผมไม่ทิ้งภาระไว้ใครแต่จะทิ้งภาระให้คนในสายเลือดผม
ดูพันหนูพันให้เรา
เข้าใจหรือยัง นี่คือเหตุผลเลยไม่ใช่อยากจะอะไร คิดสมัยนะ ผมไม่เคยรังเกียจลูกผมผมรักลูกผมมากและเมียผมก็รักลูกผมมาก นะและสิ่งที่เราสองคนน่ะตั้งใจเราอยากให้ลูกอ่ะ ผมอ่ะมาเลี้ยงดูพี่สาวเขาพี่สาวมีสมบัติลูกลูกเรามีสมบัติขนาดเราแบ่งเท่ากันหมดเราจะสอนลูกของเราเป็นแบบนี้ และยิ่งใหญ่อ่ะเรายิ่งเป็นห่วงเขา เพราะเขาเองเขาเอาตัวเองไม่รอด นะ
เอาถือให้หนูสองอันนั้น
ผม เออ รู้ป่าว่า ผม เออ รักเขาเนี่ยเรายอมทุกอย่างเราหมดเงินหมดทองทุกอย่างเราไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียว เมียเมียไม่เคยบ่นเลยผมก็ไม่เคยบ่นเป็นเมียแล้วไม่ถามว่าพี่เนี่ยต้องใช้ บอกหนูก็หนูรักลูกอะเต็มที่เลย เราต้องเต็มที่กับลูกเรา เข้าใจไหม บางทีอ่ะเราทำไม่ได้อ่ะ ก็เงียบบ้าง
เขิน
ใช่ไหมลูก
อะเขินที่ก็แต่ก็เฉยๆอาจารย์มอย
อืม นะวันนี้ไม่ใช่หรอกพอไปเจออันนี้แบบเฮ้ยมันคิดได้ยังไงอ่ะ
เขิน
พอเรามีลูกก็ทิ้งเขามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกผมบอกเลย ผมยิ่งรักเขามากขึ้นทุกวันยิ่งเป็นห่วงเขามากขึ้นทุกจ้าไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ลูกไม่ทิ้งลูกพ่อพ่อพ่อจ๋ารัก
ไม่ทิ้งแต่มีค่าใช้จ่ายก็ทิ้งลง ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เข้าใจนะเข้าใจความคิดอันที่
ไม่ทิ้งปะลุงจุ
ไม่พึงประสงค์อย่าคิดแบบนั้นเลยอย่าเอาความคิดของตัวเอง
ทิ้งปะลุงจุ
มาแทนคนอื่นเขาเข้าใจสมัยนะเข้าใจไหมแค่นี้แหละ
ย
เรียกว่าเคลียร์ชัดเจนว่าหมอปลาและพี่น้ำฟ้าไม่มีทางทิ้งน้องกันเกล้าอย่างแน่นอน และการตั้งใจจะมีทายาทของทั้งคู่นั้น ก็เพื่อที่จะมาดูแลน้องกันเกล้าในอนาคต และทั้งคู่ก็เชื่อว่าพี่น้องจะต้องรักกันอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ